ยินดีต้อนรับสู่คาซอนแหล่งรวมรถกระบะสมรรถนะสูงเทคโนโลยีทันสมัยและทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถที่คุณรัก Isuzu D-Max ปี 2026 คือรถกระบะที่ผสานความแข็งแรงสมรรถนะที่เชื่อถือได้เทคโนโลยีทันสมัยและความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานทั้งงานหนักและชีวิตประจำวัน รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานหนักทั้งในและนอกถนน มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดูบึกบึน สายตาคมชัดและด้านหน้าที่โดดเด่นมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดทันสมัยและความสูงใต้ท้องรถที่ช่วยให้สามารถลุยพื้นที่ขรุขระได้อย่างมั่นใจ ตัวถังใช้โครงสร้างแบบแชสซีบันไดที่ทนทาน ให้ความแข็งแรงและสมดุลสูงเมื่อบรรทุกหนักลากจูง หรือขับลุยทางยาก ขุมพลังของ Isuzu D-Max ปี 2026 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 3.0 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงและประหยัดน้ำมัน เหมาะกับงานหนักและการขับขี่ท่องเที่ยว เครื่องยนต์เชื่อมต่อกับเกียร์อัตโนมัติที่นุ่มนวล หรือเกียร์ธรรมดาสำหรับผู้ที่ชอบความสนุกในการขับขี่ มีระบบขับเคลื่อนล้อหลังสำหรับใช้งานทั่วไป และขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเลือกได้สำหรับลุยทางขรุขระ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะในพื้นที่ลื่นหรือไม่เรียบ ให้ผู้ขับมั่นใจทุกสภาพถนน Isuzu D-Max 2026 ถูกปรับปรุงเพื่อประสิทธิภาพสูงขึ้นและการใช้เชื้อเพลิงที่ดีขึ้น มีการตอบสนองการเร่งที่ดีและควบคุมเสถียรภาพได้ทั้งบนทางหลวงและถนนในเมือง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการรองรับน้ำหนัก มีโช้คอัพและสเตบิไลเซอร์ที่ปรับปรุงเพื่อให้การขับขี่มั่นคงทั้งเมื่อบรรทุกเต็มหรือว่าง สำหรับการลากจูง D-Max มีระบบช่วยควบคุมการลากจูงอัจฉริยะเพื่อรักษาความมั่นคงและควบคุมง่าย ภายในห้องโดยสารออกแบบเพื่อความสะดวกสบายและใช้งานง่าย มีเบาะนั่งกว้างขวางรองรับสรีระดี หุ้มผ้าหรือหนังคุณภาพสูงตามรุ่น คอนโซลกลางมีหน้าจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพอร์ต USB หลายตำแหน่งและระบบเสียงคุณภาพสูงการจัดวางปุ่มควบคุมและพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ใช้งานง่ายและสะดวก ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ D-Max 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน ได้แก่ถุงลมนิรภัยระบบเบรก ABS พร้อมกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพและการทรงตัว นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเตือนขณะถอยหลังโครงสร้างตัวถังเสริมแรงช่วยปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ สำหรับการลุยทางขรุขระมีระบบช่วยลงทางลาดชันระบบช่วยแรงยึดเกาะและโหมดการขับขี่ที่ปรับตามสภาพพื้นผิว ด้านล่างตัวรถมีแผ่นกันกระแทกเพื่อปกป้องชิ้นส่วนสำคัญ มุมเข้าและออกสูงช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้ง่าย กระบะหลังออกแบบให้ทนทานและใช้งานได้จริง มีจุดยึดสัมภาระเสริมแผ่นรองกระบะและอุปกรณ์เสริมเช่นโรบาร์หรือหลังคากระบะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความหลากหลายในการใช้งาน โดยรวม Isuzu D-Max ปี 2026 เป็นรถกระบะที่สมดุลระหว่างสมรรถนะ ความทนทานความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัยเหมาะสำหรับการใช้งานหลากหลาย ตั้งแต่งานก่อสร้างการลากจูงไปจนถึงการเดินทางผจญภัยการบำรุงรักษาง่ายและเครื่องยนต์เชื่อถือได้ช่วยให้เจ้าของมั่นใจในการใช้งานระยะยาว หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องคาซอนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถกระบะและยานยนต์รุ่นใหม่ทุกตอน ยินดีต้อนรับสู่คาซอนแหล่งรวมรถกระบะสมรรถนะสูงเทคโนโลยีทันสมัยและทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถที่คุณรัก Isuzu D-Max ปี 2026 คือรถกระบะที่ผสานความแข็งแรงสมรรถนะที่เชื่อถือได้เทคโนโลยีทันสมัยและความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานทั้งงานหนักและชีวิตประจำวัน รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานหนักทั้งในและนอกถนน มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดูบึกบึน สายตาคมชัดและด้านหน้าที่โดดเด่นมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดทันสมัยและความสูงใต้ท้องรถที่ช่วยให้สามารถลุยพื้นที่ขรุขระได้อย่างมั่นใจ ตัวถังใช้โครงสร้างแบบแชสซีบันไดที่ทนทาน ให้ความแข็งแรงและสมดุลสูงเมื่อบรรทุกหนักลากจูง หรือขับลุยทางยาก ขุมพลังของ Isuzu D-Max ปี 2026 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 3.0 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงและประหยัดน้ำมัน เหมาะกับงานหนักและการขับขี่ท่องเที่ยว เครื่องยนต์เชื่อมต่อกับเกียร์อัตโนมัติที่นุ่มนวล หรือเกียร์ธรรมดาสำหรับผู้ที่ชอบความสนุกในการขับขี่ มีระบบขับเคลื่อนล้อหลังสำหรับใช้งานทั่วไป และขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเลือกได้สำหรับลุยทางขรุขระ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะในพื้นที่ลื่นหรือไม่เรียบ ให้ผู้ขับมั่นใจทุกสภาพถนน Isuzu D-Max 2026 ถูกปรับปรุงเพื่อประสิทธิภาพสูงขึ้นและการใช้เชื้อเพลิงที่ดีขึ้น มีการตอบสนองการเร่งที่ดีและควบคุมเสถียรภาพได้ทั้งบนทางหลวงและถนนในเมือง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการรองรับน้ำหนัก มีโช้คอัพและสเตบิไลเซอร์ที่ปรับปรุงเพื่อให้การขับขี่มั่นคงทั้งเมื่อบรรทุกเต็มหรือว่าง สำหรับการลากจูง D-Max มีระบบช่วยควบคุมการลากจูงอัจฉริยะเพื่อรักษาความมั่นคงและควบคุมง่าย ภายในห้องโดยสารออกแบบเพื่อความสะดวกสบายและใช้งานง่าย มีเบาะนั่งกว้างขวางรองรับสรีระดี หุ้มผ้าหรือหนังคุณภาพสูงตามรุ่น คอนโซลกลางมีหน้าจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพอร์ต USB หลายตำแหน่งและระบบเสียงคุณภาพสูงการจัดวางปุ่มควบคุมและพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ใช้งานง่ายและสะดวก ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ D-Max 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน ได้แก่ถุงลมนิรภัยระบบเบรก ABS พร้อมกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพและการทรงตัว นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเตือนขณะถอยหลังโครงสร้างตัวถังเสริมแรงช่วยปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ สำหรับการลุยทางขรุขระมีระบบช่วยลงทางลาดชันระบบช่วยแรงยึดเกาะและโหมดการขับขี่ที่ปรับตามสภาพพื้นผิว ด้านล่างตัวรถมีแผ่นกันกระแทกเพื่อปกป้องชิ้นส่วนสำคัญ มุมเข้าและออกสูงช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้ง่าย กระบะหลังออกแบบให้ทนทานและใช้งาน